กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่งไม่ปรากฏพระนามว่านามว่าอย่างไร พระองค์มีตำหนิอยู่แห่งหนึ่ง คือบนพระเศียรของพระองค์เป็นตุ่ม และเป็นขนาดนูนเป็นตุ่มๆในเรื่องนี้พระองค์ถือว่าเป็นความลับยิ่งนัก เนื่องจากอัครมเหสีของพระองค์และช่างตัดผมประจำพระองค์แล้ว ไม่มีใครที่ทราบเรื่องนี้เลยสำหรับช่างตัดผมก็มีข้อสัญญาผูกมัดว่า ถ้านำเอาความลับของพระองค์ไปเปิดเผยก็จะถูกตัดหัว อยู่มาวันหนึ่งถึงเวลาที่พระราชาจะต้องตัดผมเผอิญช่างตัดผมประจำพระองค์เกิดป่วยโดยปัจจุบันทันด่วน พระองค์จึงรับสั่งให้นายช่างตัดผมคนอื่นที่ชำนาญมาทำการตัดผมแทนนายช่างคนเดิม นายช่างตัดผมคนใหม่นี้มีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ ปิดความลับไว้ไม่ได้ ถ้าขืนปิดความลับไว้ท้องไส้ก็จะแตกตาย เมื่อแกได้รับพระราชโองการให้มาตัดผมให้พระราชา ก็มิได้นึกถึงเหตุการณ์ที่จะเป็นภัยแก่ตัว เป็นธรรมดาของคนส่วนมากเมื่อได้ประสบกับอารมณ์ อันเป็นที่น่าพึงพอใจก็มักจะปล่อยจิตให้เคลิบเคลิ้มไป หาได้พิจารณาถึงผลเสียโดยรอบคอบไม่ ก่อนที่นายช่างจะทำการตัดผมให้พระราชา ก็ต้องรับคำมั่นสัญญาว่าถ้าเอาความลับเรื่องพระราชา หัวปุ่มไปเปิดเผยก็จะถูกตัดหัว จะทำอย่างไรในเมื่อรับปากไปแล้วตั้งแต่ต้น ว่าจะทำการปลงผมให้พระราชา ก็จำใจจะต้องรับสัญญา ในลำดับที่สองทั้งที่รู้ว่า ท้องจะแตกตายเพราะปิดความลับไว้ ทางที่ถูกเขาควรจะทูลความจริงแก่พระราชา ให้ทราบว่าตัวเขาเองนั้นรับสัญญานั้นไม่ได้ เพราะจะเดือดร้อนในภายหลัง ผลที่สุดก็ตกลงตัดผมให้พระราชาจนเรียบร้อย นับแต่วินาทีที่ตัดผมเสร็จท้องของนายช่างก็เกิดแสดงอาการวิกลวิการ รู้สึกผะอืดผะอมชอบกล ความดีใจในตอนแรกของนายช่างกลับละลายหายไปจนหมดสิ้น แกรีบกลับบ้านพร้อมกับความลับ และรู้สึกว่าท้องมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยลำดับ แม้แต่ลูกรักเมียขวัญก็ไม่ยอมเปิดเผยความลับของพระราชา วันคืนผ่านไปด้วยความยากลำบาก รู้สึกตัวเองว่า ถ้ายังไม่หาทางแก้ไข ขืนเก็บความลับเอาไว้ ท้องของตัวก็จะแตกเป็นแน่ นายช่างตัดผมก็มีความรู้สึกเหมือนคนธรรมดาทั่วไป คือเข้าใจว่าที่ที่ไม่มีคนรู้คนเห็น คือที่ที่เป็นที่ลับ เขาจึงออกอุบายบอกเมียว่า มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในป่า เพื่อไปหาสิ่งของบางอย่างแล้วมาถวายพระราชา ความจริงต้องการจะไปเปิดเผยความลับในป่า เพื่อให้พ้นหูพ้นตาของมนุษย์ทั่วไป เมื่อเตรียมห่อข้าวเสบียงอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็มุ่งหน้าเดินทางไปในป่าโดยรีบเร่ง ท้องก็ดูเหมือนว่าจะมีชีวิตจิตใจ ยิ่งรีบเดินเท่าใดท้องก็ยิ่งโตขึ้นทุกที เหมือนจะบอกว่าให้ระเบิดออกมาเสียโดยเร็ว คล้ายกับสิ่งที่ต้องห้ามว่าอย่าทำดูเหมือนยุให้ทำ ของที่ปกปิดเอาไว้ไม่ให้ดู ก็ยิ่งเพิ่มความอยากดู สิ่งที่เป็นความลับก็เช่นกัน ขณะที่ท้องแกจวนจะระเบิดอยู่นั้น พอดีเดินไปเจอต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง แกจึงระเบิดความลับออกมาว่า พระราชาหัวปุ่ม เพียงเท่านั้นท้องของแกก็ยุบวูบลงในทันที แกรู้สึกเบาตัวเหมือนยกมะพร้าวออกจากอก ถ้าเปรียบเทียบข้อเท็จจริงกับตัวเราก็จะทราบได้ว่า ขณะที่เรามีความลับคับอก เมื่อได้ระบายออกมาเสียแล้ว จะรู้สึกมีความสุขในทันทีทันใด นายช่างตัดผมเมื่อได้ระบายความลับออกมาเสียแล้ว ก็ได้กลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมีย ด้วยความผาสุกสบายแต่บัดนั้นมา